ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อวันพุธที่ 2 และวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่งในเช้าวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามที่คณบดีแต่ละคณะ และผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต นายสรัญยู อึ้งภากร บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตเกียรตินิยม นางสาวปณิสาเกียรติปัญญา นางสาวพราวชนารัตน์ นายพศินแสงสุขเอี่ยม นางสาวไพลินไดธนวงศ์ นายวรานนท์ดิลกรุ่งธีรภพ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต นางสาวกฎวราปัญญาวรกุลชัย นางสาวกนิกาเติมเศรษฐเจริญ นางสาวกนกกรจุโรจน์จุลศักดิ์ นางสาวกนกพรพงษ์นิรันดร์ นายกฤตทัศน์เมฆอัมพรพงศ์ นายกฤตกันรัตนสูตร นายกฤตวัฒน์ชวานดิต นายกฤตวัฒน์สุภัทราธาน นายกฤตลู่วีรพันธ์ นางสาวกล่าวขวัญรัตนติกุล นายกวินพลานุเวศ นางสาวกติรัตน์ว่องอิสระเกินกุล นายกันสุวรรณภัยพัฒนะ นางสาวการธิดากลิ่นศรีสุข นายกิติพัฒน์พิโรธโสพลพันธ์ นายไกรวิทย์สกุลธีรชัย นายคณินทวีชัยยนต์ นายเคนสึกิซูซูกิ นายจักราพสุภา นางสาวจิดาภาจิระวัฒนาการ นายจิตติเฉลยจิต นายจิตรินพานิชธรรม นางสาวจิราถาวรประดิษฐ์ นางสาวจุฑามาศชวาลีลามาพร นางสาวชมพัฒน์หานชาญเลิศ นายชวนหลี นายชวินพิทักษ์ธีรธรรม นางสาวชยานัทศรีบัวเอี่ยม นายชีชาเศรษฐี นายชุนเซียนโฮ นายชอนไฮเหวียน นายซอนชวนชิน นางซิโมเน่บาบาร่าบาบากา นายซือเอี้ยนโซ นายณัฐกรเจียกรกุล นางสาวนิธิราสิทธธิริกุลกูล นายณัฐนันท์พิมทโนไทย นายณัฐพัฒน์รัชตะวิวัฒน์ นางสาวนิชากรนิวาสนันท์ นางสาวทันธิกาหุนามัย นายที่คำพรมั่นสินธร นางธนาพรขำนพคุณโชค นายทันบุรพวัฒน์ นายทัชเดชสุนทรสิริบุญมา นางสาวทันพิชาสหรุ่งเรืองชัย นายนันทพัฒน์สินประสงค์ นางสาวนภัสเสริมวัฒนะ นายนรินทร์งามรุ่งสิริ นายณัฐพงษ์โรจน์วณิช นางสาวณัฐพินเพชราพิษ นางสาวนิตยาสุพัฒเดชากุล นางสาวนิธิยาบุญญามณี นางสาวนิรชาธีระเสนี นายวิวัฒน์กันทวเศรษฐ์ นางสาวปฐมาเตชะธนิธานนท์ นางสาวปิยาวันจันทรานุกูล นางสาวเปรมนิกาลิขิตอิทรักษ์ นายพงศกรกาญจนบุตร นายพงศกรทองสุข นายพสินควรสถาพร นางสาวพานิสาดารกานนท์ นางสาวพิมพ์ชมพูสมประสงค์ นายพีรณัฐเลิกทอง นายพีรณัฐเสวตวิจิตร นายพีรพัฒน์ตั้งเสรณี นางสาวเพลินนรินทร์นครชัยยิม นางสาวเพียรพิสุทธิ์สายสุนทรวัฒนา นางสาวแพรวนิชเลิกขจรกิติ นายสุพัฒน์เพชรดี นายภูมิใจเอกพัฒน์พานิช นายมานาบุคิตานิ นายยี่จีเฉิน นายรัตนะรัตนดิกุล นายรัชเดชมาประเสริฐ นางสาวลลีพัฒน์สิริจันโรภาส นางสาวลู่ลู่เป่ย นายวงศกรเทพเจริญ นางสาววรรณณัฐคุจารีวณิช นายวัฒนัยเผ่าวณิช นายวรินทร์สุวัฒนพล นายวริศกฤษผลชัย นายวิกรมเศรษฐินามวงศ์ นางสาววิชยาดาละวะชัยโยธิน นายสลิดชัยรุ่งเรือง นายสานุพงศ์วิเชียรกัญญารัตน์ นายสุภกรพันธกานนท์ นายสรวิทย์มันจันดา นางสาวสาธิยาลิมสถากุล นางสาวสิรินทาสินทวานนท์ นางสาวสุธาวรรณอาภาพิพัฒนพงศ์ นางสาวสุพัชยาปิยะสิริเจริญ สุพิชชาอนุสิริกุล นายสุภพัฒน์โรจนาขิขจร นายเหลียนชางโหย นางสาวอาทิตยาชินะการกุล นายอาทิตย์อรุณมาศ นายอธิศักดิ์อรุณเป่ง นายอภิชาติตั้งตรงจิต นายอรรถพลการบัณฑิต นางสาวอรสิริเสรีสันติวงศ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายปัณณธรจิตประทักษ์ ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2566 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องให้ปริญญากิตติมศักดิ์ การพัฒนาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของสังคมและบ้านเมือง เป็นที่เข้าใจกันอย่างซึมซาบว่าคือการทำให้เจริญก้าวหน้า ต่อมาเห็นว่าการพัฒนาต้องสามารถอนุรักษ์บำรุงให้คงพัฒนาได้ต่อเนื่องยาวนาน จึงได้เกิดเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ใช้กันมากในปัจจุบัน ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน การศึกษาวิชาการต่างๆ เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง การใช้วิชาการให้ยั่งยืนได้ มีข้อน่าพิจารณาอยู่2ประการ ประการแรกคือต้องอย่างอยู่ในความรู้ที่ถูกต้องและรู้กว้าง ที่ต้องรู้ถูกต้องนั้น ก็เพื่อไม่ให้พัฒนาผิดพลาด ที่ต้องรู้กว้างนั้น เพราะการพัฒนาบ้านเมืองมีหลายด้าน จึงได้มีวิชาการหลากหลายด้านเพื่อใช้ร่วมกันพัฒนา การจะถือว่าวิชาเป็นใหญ่แต่ส่วนเดียวไปพัฒนาหรือจะพัฒนาแต่ด้านเดียว ไม่พัฒนาด้านอื่นๆ ไม่อาจเรียกว่าใช้วิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ เพราะจะเกิดขัดแย้งมากกว่าจะเกิดผลสัมฤทธิ์ ประการที่สองต้องยืนอยู่บนความถูกควรตามเหตุผลเหมาะแก่สถานการณ์ เพราะการพัฒนาย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความจำเป็นและสภาวะการ วิชาการต่างๆปรับปรุงเพิ่มพูนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ความยั่งยืนจึงไม่ได้เกิด เพราะการหยุดยืนหรือการมุ่งแต่จะอนุรักษ์จนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ การนำวิชาการที่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบโดยประการทั้งสองนี้ไปพัฒนา จึงจะเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออำนวยพรให้บัณฑิตทั้งหลายมี กำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนำความรู้ที่ได้ศึกษาไปพัฒนาตนเองในทางที่ถูกที่ควร และใช้ความรู้สาขาต่างๆประสานประโยชน์เกื้อกูลพัฒนาบ้านเมืองทุกๆด้าน ให้เจริญก้าวหน้ายั่งยืนสืบไป และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมกันณที่นี้มีความสุขความเจริญจงทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็ ศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย
พระยอดเอ่ยพระยอดฟ้า พร บุญญา ที่การ ไกล ถ้าปกป้อง ประคองไทย ประดุจเทพ บิดาถนอม พดุงลูก พเดิมรัก มีพักให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสู้ ยอมเสด็จดับ ลำเค็ญ ไทย ข้าพระบาท บัณฑิต Chulalongkorn University ที่วานี้ ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระบทสี พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือปายกาที่ราชบดี พระ หฤทัยพระจักรีคือสุขทุกข์ ของประชา อันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ทรงนำพา พระโศกไทยให้เล่า เรียน ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ทวนหน้า จำนงจำเนียนถวายชีพ เพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติ Chulalongkorn ขอคุณพระ รัตนตรัย เทพไทย ฤทธิ์กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์เทิน
คุณผู้ชมคะ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2566 ในรอบเช้าของวันที่ 3 ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านกลับไปพบกับคุณพิมพิชยาสรัญชาติที่ห้องส่งของสถานีได้เลยค่ะ
นิสิต ร้อง นิสิต ประสงค์เป็นธงชัย